B-box bass.
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คลิปรอดอที่ผมลงไปคนดูเป็นหมื่นเลย เกินความคาดหมายของผมไปมากๆเลย ผมนี่โคตรตื่นเต้น ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ค่าขนมของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วได้เงินไปโรงเรียนกันเยอะมากหรือเปล่าสำหรับผมแล้วก็ถือว่าดีเลยนะ แต่พอมองย้อนกลับไปตอนที่ผมเป็นเด็กมากๆเลย น่าจะประมาณป.1 ป.2 ได้ ผมได้เงินไปโรงเรียนแค่ 15 บาท ในตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมต้องจัดสรรปันส่วนเงินให้ดี เพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีเงินซื้อขนมก่อนกลับบ้าน ในตอนนั้นเนี่ยผมมองว่าการได้ซื้อขนมก่อนกลับบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรฟิน คือลองคิดดูนะการที่ได้นั่งรถบัสกลับบ้านแล้วก็แบบได้กินน้ำเย็นๆได้กินขนมก่อนกลับบ้านเนี่ยแม่งโคตรฟินอะแล้วถ้าวันไหนที่ผมเผลอตัวใช้เงินหมดก่อนเนี่ยก็ได้แต่นั่งดูคนอื่นกินขนมนั่งน้ำลายย้อยเลยกู และผมต้องทำยังไง การที่เหลือเงิน 10 บาทไปใช้ตอนเย็นจาก 15 บาทได้ แล้วถ้าถามว่าทำไมต้องเหลือเงินตั้ง 10 บาท เหลือแค่ 5 บาทไม่ได้เหรอ แบบไม่ได้ดีแบบ 5 บาทเอาไปซื้อน้ำแล้วอีก 5 บาทแม่งก็ต้องซื้อขนมเว้ย เดี๋ยวมันไม่ฟินไง นั่นก็เท่ากับว่าทำให้ผมต้องใช้เงินแค่ 5 บาทระหว่างวันให้ได้ ความเกรียนความสนุกมันเริ่มจากตรงนี้แหละ คือตอนนั้นเนี่ยทุกๆพักเที่ยงอ่ะ มันจะมีป้าเขามาขายน้ำแก้วละ 5 บาท น้ำหวานบ้างน้ำเป๊ปซี่บ้าง ซึ่งผมก็ไม่คิดจะซื้ออยู่ละ คือป้าเขาเนี่ยใช้วิธีการขายแบบถือมาเป็นถาดแบบใส่แก้วมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมหยิบแล้วก็จ่ายตังค์แล้วได้กินเลย แล้วเขาเนี่ยก็จะยกมาขายตามห้องต่างๆ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นวิธีที่ work นะ เพราะว่าการที่ยกมาขายถึงห้องถึงที่เนี่ยทำให้เราไม่ต้องลุกไปไหน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ และผมก็ค้นพบข้อเสียนั้นและใช้ประโยชน์จากมัน ทีนี้กูก็หัวใสไง ไอช่วงแรกๆเขาก็ขายดีตามปกติ แต่พอเขาขายถึงช่วงที่ใกล้เข้าเรียนแล้วเนี่ย ทีนี้แหละแม่งจะเริ่มไม่มีคนซื้อแล้วเว้ย ป้าเขาก็แบบเชี่ยแม่งล้นละ แบบต้องขายให้หมดอะบางทีแม่งเหลือน้ำเป็นถาดอะเหลือเป็น10 10แก้ว ทีนี้กูก็มาเลยทำทรงมาเดินโรงอาหารกับเพื่อนเลยเพราะร้านแม่งอยู่แถวโรงอาหารไง พักตั้งนานกูไม่มา กูมาตอนสุดท้ายแล้วตอนที่แม่งจะหมดเวลาแล้วป้าเขาก็แบบไอ้เชี่ยเอ้ยน้ำขายก็ไม่ออกไม่มีใครซื้อแล้วก็แจกแม่งเลย แจกเด็กที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ พอรู้งี้ผมก็ไปเลยไปกินน้ำฟรีทุกวันอะจะว่าโกงเขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่ หรือว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ต้องเรียกว่าใช้ช่องโหว่เพื่อตัวเองมากกว่า คือตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้อะไรแบบนี้หรอก มันเริ่มมาจากที่ว่าผมอ่ะเล่นซนมากมัวแต่เล่นกับเพื่อนที่โรงอาหาร จนพอใกล้จะเข้าเรียนแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าห้อง แล้วจู่ๆป้าเขาก็เอาน้ำมาแจกเฉยเลยเว้ย ผมก็เลยหัวใสแล้วก็คิดวิธีเกรียนๆแบบนี้ออกมาได้ แล้ว 5 บาทจริงๆที่ผมจะต้องเอาไปใช้ระหว่างวันจริงๆนั้น ผมเอาไปซื้ออะไรล่ะ คือผมเอาไปซื้อไอติมกินครับแหม่แน่นอนว่าใครๆก็ต้องชอบกินไอติมอยู่แล้ว ตอนเด็กๆใครไม่ชอบบ้างอะแต่ข้อเสียของมันก็คือไอติม 5 บาทเนี่ยมันซื้อได้แค่ไม่กี่รส แล้วมันจะมีรสหนึ่งที่แม่งอร่อยมาก อร่อยแบบแสงออกปากเลยอะแต่ที่น่าเจ็บปวดก็คือราคาแม่ง 7 บาท และกูใช้ได้แค่ 5 บาทอะคือถ้าผมซื้อไอติม 7 บาทนี่ไปก็เหมือนกับใช้เงินไปแล้ว 10 บาท อย่างนี้ก็ผิดแผนดิ แต่แบบแม่งอยากกินมากอะเอาไงอะทีนี้ไอติมก็อยากกิน ผมเลยต้องคิดหาเงินทุกวิถีทางเพื่อที่จะซื้อไอติมให้ได้เว้ยสำหรับเด็กป.2 อะแม่งจริงจังมาก ทันใดนั้นสมองอันเล็กๆจิ๋วๆของเด็กป.2 คนหนึ่งก็คิดออกมาได้ คือแถวโรงเรียนผมอะมันจะมีท่อระบายน้ำเล็กๆตามแถวข้างทางอะผมก็สแกนเลยว่าตรงไหนที่คนไปเล่นตรงนั้นบ่อยๆ ทุกคนคงเริ่มออกแล้วว่าผมจะทำอะไร แผนก็คือผมจะเดินไปตามท่อแถวๆนั้นอะเพื่อดูว่าตรงไหนมีตังหล่นบ้างเว้ย บาท 2 บาทผมเจอผมก็เอาหมดอะ และวิธีนี้มันก็ได้ผลดีกว่าที่คิดมาก บางทีแม่งเจอ 5 บาท 10 บาทอะสำหรับผมตอนนั้นนี่แบบโหโคตรเยอะอะทำให้ผมเหลือตังค์ไปซื้อขนมมากขึ้นไปอีก เอาล่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่จริงผมเล่าให้มันยาวกว่านี้ได้นะ แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาเล่าสักเท่าไหร่ ผมเลยคิดว่าตัดจบแค่นี้ดีกว่า ใครมีเรื่องราวแปลกๆปั่นๆตอนเด็กๆก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ